แพทย์และนักวิจัยทั่วโลกต่างยกให้บรอกโคลีนั้นเป็น superfood ที่ช่วยดูแลปอดและระบบทางเดินหายใจ จากงานวิจัยจาก Johns Hopkins University ระบุว่าบรอกโคลีมีสารสำคัญที่ชื่อซัลโฟราเฟน ที่ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ล้างสารพิษในร่างกาย ลดการอักเสบในปอด และฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหายจากสารพิษ เช่น ควันบุหรี่หรือมลพิษในอากาศ นอกจากนี้บรอกโคลียังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน อย่างเช่นวิตามินซีที่ช่วยลดการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ในปอดจากความเสียหาย แต่การกินบรอกโคลีในปริมาณที่เพียงพอทุกวันอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับหลายๆคนค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลค่ะที่เราอยากจะขอแนะนำ broccolize ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวมสารสกัดจากบรอกโคลีเข้มข้น พร้อมไปด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติอื่น ๆ ที่ช่วยดูแลปอดแบบครบวงจรเลยค่ะ เช่น เฮสเพอริดีน ช่วยบำรุงหลอดเลือดในปอด วิตามินซีจากอะเซโรลาเชอรี่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ปอดแข็งแรง สารสกัดใบหม่อน ลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจ บล็อกโคไลซ์ยังมาพร้อมด้วยเทคโนโลยี DR-Cap ที่ช่วยทำให้สารสกัดสำคัญ ถูกดูดซึมเข้าร่างกายได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพสูงสุด เพียงวันละ 2 เม็ดก็ช่วยดูแลและฟื้นฟูปอดของคุณได้อย่างง่ายๆ เพราะปอดของเรามีแค่คู่เดียวค่ะ อย่ารอให้สายจนเกินไป เริ่มดูแลปอดของคุณได้ตั้งแต่วันนี้ด้วย broccolize สนใจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และสั่งซื้อกันได้ที่ @broccolize ค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ @broccolize